ปิดฉากชิงแชมป์โลก สู้สุดใจ หลังทีมไทยเกือบชนะอเมริกา เมื่อคืนที่ผ่านมาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลงแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เอฟ ไอ วี บี Volleyball Women World Championship สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ และประเทศโปแลนด์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง โดยการแข่งขันประจำเสาร์ที่ แปด ตุลาคม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมอันดับ สิบสี่ ของโลก พบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา ทีมอันดับ สาม ของโลก โดยการแข่งขันนัดนี้ สำหรับทีมชาติไทย เป็นการแข่งขันนัดสุดท้ายรอบ สิบหก ทีม ผลงานของทีมชาติไทยก่อนพบสหรัฐอเมริกา ไทยแพ้ทีมชาติแคนาดา หนึ่งต่อสาม เซต แพ้ทีมชาติเยอรมนี หนึ่งต่อสาม และแพ้ทีมชาติเซอร์เบีย ศูนย์ต่อสาม เซต อันดับล่าสุดทีมชาติไทยอันดับที่ เจ็ด ของกลุ่ม บี ด้านทีมชาติสหรัฐ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของกลุ่ม เอฟ สหรัฐชนะทีมชาติตุรเคีย สามต่อหนึ่ง เซต แพ้โปแลนด์ ศูนย์ต่อสาม เซต และชนะทีมชาติโดมินิกัน สามต่อหนึ่ง เซต ทั้งนี้ทีมชาติสหรัฐอเมริกา รั้งอันดับสองของกลุ่ม เกมในคู่ทีมชาติสหรัฐอเมริกา พบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผู้เล่นของทีมชาติไทยในนัดนี้ประกอบด้วย ชัชชุอรโมกศรี พรพรรณเกิดปาด หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง พิมพิชยากกรำ อัชราพรคงยศ ตำแหน่งลิเบโร ณัฐพรสนิทกลาง และปิยนุชแป้นน้อย สถานการณ์ก่อนเกมคู่นี้ ทีมชาติไทยจบเส้นทางการแข่งขันอยู่ที่รอบ สิบหก ทีม ในขณะที่สหรัฐอเมริกาผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมเป็นที่แน่นอน สำหรับทีมชาติไทย ลุ้นการทำผลงานที่จะชนะต่อสหรัฐอเมริกา เพื่อเรียกขวัญกำลังใจในนัดสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ ซึ่งผลการแข่งขันในเซตแรก เป็นสหรัฐอเมริกาแพ้ทีมชาติไทย ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า เซตที่สอง ทีมชาติไทยยิ่งเล่นยิ่งดี ในขณะที่สหรัฐเก็บคะแนนไล่ตามไม่ทัน และแพ้ไป ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า เกมเซตที่สาม เป็นสหรัฐอเมริกาที่กลับมาได้ในเกม และเอาชนะไทย ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เซตที่สี่ สู้กันถึงดิว สหรัฐชนะไทย ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า เซต เซตที่ห้า สหรัฐกลับมาเอาชนะไทย สิบห้าต่อสิบสาม สรุปไทยแพ้สหรัฐ สองต่อสาม เซต คือ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อสิบสาม อันหนึ่ง การพบกันปีนี้ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก ครั้งนั้นไทยแพ้สหรัฐอเมริกา หนึ่งต่อสาม เซต